จริงมั้ยคะที่เคยโกหกหมอว่ารถล้มแต่จริงๆแล้ว
โอ้ my god อ่ะกูมีเรื่องอะไรมาเล่าให้มึงฟังละได้โดเนทคนนี้รู้ใจใช่ไหมมึงรู้งานใช่ปะวงนอกรู้ใจใช่ไหมวงในดิสหลุดใช่ปะได้ดิคือเรื่องมีอยู่ว่าคือเรื่องมันมีอย่างงี้เว้ยเพื่อนกูมีผู้หญิง ไป เยี่ยคือมันเป็นอย่างงี้กูอ่ะตอนนั้นกูเรียนอยู่ใช่ไหมเพื่อนกูเรียนกูเรียนอยู่ประมาณช่วงมหนึ่งเออช่วงสมัยมหนึ่งมสองอ่ะกูอยู่บ้านกูนี่แหละแล้วมันจะมีเด็กหน้าซอยกูคนหนึ่งโหเฮียโคตรสวยเลยสวยจัดเลยเด็กหน้าปากซอยบ้านกูเนี่ยสวยแบบสวยจัดเลยอะเพื่อนแบบอาหมวยอ่ะอาหมวยอ่ะกูก็ขับผ่านกูมอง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 เนาะกูมีน้องสาวคนหนึ่งไว้เพื่อนน้องสาวกูก็ไปรู้จักกับไอเด็กหน้าบ้านเด็กหน้าบ้านก็มาเล่นบ้านกูก็รู้จักกันกูจะกูจะตั้งชื่อว่าเด็กเด็กหน้าซอยกูอะเอ้ยเด็กหน้าบ้านกูอะชื่อบีไอบีก็ชื่อบีใช่ไหมล่ะกูก็รู้จักกับเขาไปปุ๊บชื่อบีกูก็รู้จักรู้จักไปก็รู้จักกันเป็นเพื่อนกันไอ้รุ่นเดียวกันมันมีวันหนึ่งไม่รู้ติดมันมันเหมือนแบบกูติดเงี่ยนหรือว่าอะไรก็ตามแต่ไม่รู้ดนใจอะไรให้กูตอนนั้นอะบุหรี่ฟ้ามันมันแรงมากเลยเพื่อนมันหายากเว้ยบุหรี่ฟ้าตอนนั้นอะมันไม่ได้เหมือนเสรีเหมือนตอนนี้บุหรี่ฟ้าที่ใส่สำลีหยดน้ำยาวอะแล้วทีนี้กูก็บอกเขาว่ามาดูบุหรี่ฟ้าบ้านเราไหมแล้วทีนี้ก็มาบ้านกูใช่ปะมานอนห้องนี้แหละเนี่ยห้องนี้เลยตรงนี้เลยแล้วก็ชวนเขามา นั่งนั่งในห้องนี้กูใช่ปะตอนนั้นกูอาบน้ำรอเลยเพื่อนโอ้โหกูอาบน้ำตัวหอมปื้อเลยแบบคือดมปุ๊บติดอ่ะกูอย่างเงี้ยเพื่อนเวลากูกูทำความสะอาดไข่กูนะกูจะทำอย่างเงี้ย ประมาณนี้เออกูทำให้มึงเห็นภาพไงกูคงไม่เข้าใจแล้วกูอ่ะก็เข้ามารอมันก็เดินมาบ้านไม่ได้อยู่ไกลกับกูก็เดินมาบ้านกูปุ๊บตอนนั้นแม่กูไม่อยู่ไงกูเลยให้มันมาได้แบบสองต่อสองอ่ะก็มานอนเล่นกันปุ๊บทีนี้กูได้จังหวะเหมือนแบบเฮียแม่งไม่ติดที่กูทุกทีวะกูติดเองเลยกูติดเองเลยเหมือนแบบติดเงียนด้วยอ่ะแบบมหนึ่งมสองอะเพื่อนหัวจัดเลยกูใส่ก่อน ใส่ตอนแรกไปปุ๊บเชี่ยแปลกๆว่ะแม่งไม่ได้อาบน้ำป่าวะตอนแรกกูไม่ได้ติดอะไรแล้วกูเอาลิ้นอ่ะกูเอาลิ้นกูออกไป อย่างงี้ใช่ปะแบบข้างๆหูเลยเฮ้ยแปลกๆว่ะแปลกๆว่ะทำไมมันรู้สึกแปลกๆวะกูก็ไม่ไม่เอาออกจากตรงนั้นใช่ปะแล้วกูก็เปิดกูก็ถกถกเสื้อเอาออกใช่ปะแล้วแล้วกูก็ไปบรรเลงข้างล่างใช่ปะบรรเลงในตรงนี้ตรงเนี้ย บรรเลงตรงเนี้ย อันเนี้ย กูนึกว่าเม็ดมะยม <laughs> มึงเชื่อกูปะกูตวัดแบบสี่ห้าทีพอกูพอเลยตอนแรกของกูอยู่อย่างงี้ใช่ปะ พอกูบอกว่าไอสัตว์เอ้ยกูนึกว่าเม็ดมะยมว้าว <laughs> ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเม็ดมะยมภาพกูแม่งกลับกันเลยเหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูแม่งมองแบบเหี้ยมึงแม่งสวยจัดเลยนะเว้ยไอ้นี้กูไม่เท่าไหร่หรอกอันนี้กูไม่เท่าไหร่ ยังไม่ติดบางยังแบบเออโอเคโอเคยังยังไปต่อได้เว้ยสืบสืบสัมพันธ์ต่อไปได้กูก็บรรเลงต่อเลยบรรเลงบรรเลงบรรเลงไปปุ๊บกูควักออกมาเลยของกูอะควักออกมาปุ๊บกูขอเปิดงานกูขอเปิดงานไว้เพื่อนโหสิ่งที่กูเห็นนะเว้ยเพื่อนตอนจะเคาะมันต้องมองใช่ปะใช่ปะมันต้องมองเพราะว่ามันจะเคาะก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูดาวกระจายก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูหุยเฮีย มึงมึงคิดภาพเอานะมึงคิดภาพเอานะเป็นอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อนเป็นอย่างงี้ปึ๊บ เป็นอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็ แต่แต่มันเป็นอย่างงี้ใช่ปะแล้วกีบอะกีบอะมันแบบ ฟอ เด็กมหนึ่งมสองอะที่ไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนอะ เชี่ยเชี่ยแบบกูคือกูแบบโหยมึงแม่งสุดว่ะมึงแม่งของจริงว่ะกูว่ากูโหดแล้วนะกูเจอของมึงไปที่กูมองอยู่ตรงเนี้ยโหยโหดว่ะโหดจัดเอ้ยแต่ไม่ก็ไม่เป็นไรเว้ยกูเข้าใจอยู่เฮ้ยมึงเป็นสักทีไอ้ติดไปนะตอนนั้นถ้ากูเลียวหูแม่งว่ากูรู้สึกว่าเค็มๆใช่ปะกูไปเลยออกจากบ้านกูไป มึงไปอาบน้ำแต่พอกูรู้กูรู้เซนส์กูแล้วพอพอกูตั้งแต่ตรงนี้ใช่ปะกูเลยคิดในใจแล้วว่ากูไปลงลงไปบรรเลงไม่ได้แล้วกูลงไปบรรเลงเพลงหลักไม่ข้างล่างไม่ได้แล้วเว้ยเพื่อนแล้วทีนี้กูก็สอดไส้คาราเมลเข้าไปใช่ไหมเพื่อนกูสอดไส้คาราเมลเข้าไปแล้วมันก็พูดกูว่าไอติมกูเป็นเพื่อนมึงนะโอ้เฮียใจกูแม่งถ้าเขาไม่โอเคกูกูไม่สามารถทำต่อได้กูไม่ใช่แบบข่มขืนนะเว้ยเพื่อนเออกูดึงออกก็กูว่าเออถ้าไม่ให้กูทำกูไม่ก็ไม่เป็นไรแต่กูมีอารมณ์แล้วว่าเฮ้ย มึงจะพูดทำไมวะก็ต้องบิ้วใหม่ปะกูต้องไปเลียข้าวหูมึงอีกเหรอฮะ ฮะมึงจะพูดทำไม กูต้องไปบรรเลงใหม่ใช่ไหมมึงบอกกูทีดิไอ้บีกูต้องไปเลียหูมึงใหม่ใช่ไหมฮะหรือว่ากูต้องไปเม็ดมะยมมึงอีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ยมึงจะพูดทำไมเออแล้วแล้วกูทำใหม่กูก็เริ่มใหม่บิ้วใหม่อีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ยเพราะว่ากูไม่มีอารมณ์แล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันมันเฟลแล้วเว้ยตอนนั้นอะกูก็ทำใหม่ทีนี้กูก็แทงเข้าไปป่ะได้ประมาณ สามสี่ ทีมั้งไอ้เหี้ยอารมณ์กูแม่งหมดแล้วเว้ยเพื่อนคือแบบแม่งไม่ได้เลยคือแบบแม่งแบบอย่างเงี้ยอันนี้กูไม่ได้ดูถูกจริงๆแต่แบบด้วยความที่เป็นเด็กมหนึ่งมสองแล้วแบบเจอแบบนั้นอะโอ้โหคือของกูเข้าไปแล้วแบบโอ้โหนี่โลกกว้างใบใหม่ยินดีต้อนรับสู่โลกกว้างใบใหม่ที่ท่านไม่เคยเผชิญมาก่อนยินดีต้อนรับกูแทงได้ประมาณ สองสาม ทีได้กูก็บอกเฮียเดี๋ยวแม่กูมาว่ะเดี๋ยวแม่กูมาว่ะไอ้บีเฮียมึงต้องกลับแล้วว่ะแต่ไม่ใช่แล้วกูหมดลมแล้วเพื่อนกูหมดลมแล้วก็ไปส่งกันหน้าบ้านส่งเดินไปส่งหน้าบ้านมันแล้วจังหวะที่มันกูกำลังเดินเข้าบ้านใช่ป่ะมันหันมาบอกกูว่าเพื่อนกันมันมันดีเนาะ ว้าวเนี่ยกูยังจำมันถึงทุกวันเนี้ยมึงเชื่อกูไหมเพื่อนกันมันมันดีนะ bye bye จังหวะนั้นน่ะพอแม่งเดินไปปุ๊บจังหวะนั้นใช่ไหมเพื่อนกูวิ่งเข้าห้องน้ำเลยกูเปิดปลายกระเจียวกูกูฉีดน้ำกูลูบหัวกูออกกูลูบเลยโอ้โหแม่งไม่ไหวจริงๆกูลูบกูลูดออกเลยกูโอ้โหล้างกูล้างปุ๊บปุ๊บกูมานอนปุ๊บกูโทรหาเพื่อนกูเลยฮัลโหลเพื่อนกูชื่อไอ้ไนท์ฮัลโหลไอ้ไนท์ไอ้ไนท์คือเพื่อนเพื่อนกูที่แบบก็รู้จักกับไอ้นั่นเหมือนกันเออก็ก็มันเล่นบ้านกูมันเรียนมันเรียนมันเรียนที่เดียวกูก็มาเล่นบ้านกูเกือบทุกวันไอ้ไนท์ไอ้เหี้ยกูเอาไอ้บีว่ะโอ้โหเหี้ยแม่งก็เหมือนที่กูเล่าเลยโอ้โหเหี้ยเม็ดมะยมไอ้เหี้ยสองแฉกนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแล้วเหี้ยไนท์แม่งบอกกูว่าไงวะเหี้ยติมเมื่อวานกูเพิ่งไปรับมันมาว้ายไอ้ไนท์ไอ้เหี้ย มึงนะมึงแล้วกูถ่ายไหนไหนเป็นไงบ้างวะก็ตอนนั้นอะกูกูไปรับกูไปรับมันมาใช่ไหมมันให้กูไปรับมันบอกว่ามันอยากเล่นบ้านกูอืมกูไปรับมันมาปุ๊บทีนี้ก็นอนนอนเล่นกันไปใช่ป่ะแล้วกูก็เอามือกูแบบไปเขี่ยเม็ดมะยมมันโหเชี่ยเต็มมันพูดเสียงเดียวกับกูเลยนะเชี่ยโคตรใหญ่ไม่ได้หมายถึงนมนะเม็ดมะยมเชี่ย motherfucker แล้วพอนั้นมันพอไอบีมันเงียบใช่ป่ะกูก็ดูดปากมันเชี่ยเต็มปากโคตรเหม็นมึงว่ามันเป็นไปได้ไงที่แบบผู้ชายต้องพูดคำนี้ออกมาเชี่ยคือข้างนอกแม่งสวยมากเลยเว้ยเพื่อนเป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆอะแต่แต่ไอ้ไหนไม่ได้แทงไอ้ไหนไม่ได้แทงกูแทงเดี๋ยวมึงฟังกูนะกูเป็นคนแทงอ่ะไม่ได้คิดอะไรก็ผ่านไปปุ๊บก็กลับบ้านมาอะไรใช้ชีวิตปกติผ่านไปวันสองวันกูเริ่มรู้สึกกูกูปวดเยี่ยวกูเดินเข้าไปห้องน้ำกูเยี่ยวแล้วกูรู้สึกว่าทำไมมันแสบจังวะกูทรมานมากเลยเพื่อนตะโกนอ๋อเหี้ยแสบแสบแสบว่าโอ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยผ่านไปวันหนึ่งกูเปิดมาดูเหี้ยหนองในแดง <laughs> ไอ้เหี้ยเบ ไอ้เบไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย หนองในแดกไอ้เบียไอ้เหี้ย เท่านั้นเลย <laughs> หนองในกูแดกใช่ไหมเพื่อนกูก็เฮียต้องทนเอาไว้เผื่อแม่งจะหายเองกูก็ทนไปประมาณ สองสาม วันได้เฮียไม่ไหวว่ะแม่งเยี่ยวแล้วแม่งแสบร้อนมากเลยเว้ยเพื่อนมันเยี่ยวแสบร้อนกางเกงในกูแม่งเปิดหนองในทุกวันน่ะเปิดเปิดหนองตลอดอ่ะกูเป็นหนองในแท้นะไม่ใช่หนองในเทียมนะ
ติมสองจึกจึกจึก
<laughs> นั่นแหละฉายากูเมื่อก่อนอ่ะเพื่อนกูเรียกติมสองจึกจริงๆจะไปหาหมอกูก็อายเฮียตอนนั้นไม่รู้อายแต่อะไรก็ไม่รู้เออกูทนไปสองสามวันได้เฮียกูไม่ไหวว่ะกูไปกับไอ้แยมเลยไอ้แยมแยมพากูไปซื้อยาหน่อยดิเฮียไม่ไหวว่ะเฮียแล้วพอไปถึงหน้าร้านยาใช่ปะกูให้แยมไปซื้อไอ้แยมมึงบอกหมอนะว่ารถล้มเป็นหนองว่ารถล้มเป็นหนองอย่าไปบอกเป็นหนองในนะบอกให้มาอย่าแก้อักเสบอย่าแก้นู่นแก้นี่แก้ปงแก้ปวดนึกว่าปวดหัวไอ้เฮียไม่ใช่หัวนี่นะปวดหัวนี่ หมอ กูกินไปประมาณสองสามวันอีกไอ้เหี้ยเอ้ยผ่านไปอาทิตย์นึงแล้วกูยังไม่หายเลยเพื่อนกูก็กินกินไอ้เหี้ยแยมแม่งไม่หายสักทีไว้ไอ้เหี้ยเออพอวันที่สามกูเริ่มทนไม่ไหวแล้วกูเดินไปหาหมอเองคนเดิมเลยหมอครับผมเป็นหนองในครับอ้าวแล้วทำไมวันนั้นให้เพื่อนมาซื้อว่าเป็นรถล้มมีหนองถ้าบอกหมอตั้งแต่วันนี้วันแรกก็หายแล้วโอ้โหเหี้ยเอ้ยหมอผมอายอ่ะผมอายหมอ เข้าใจผมไหมว่ากูอายเขาก็ให้ยามาหกเม็ดเขาบอกว่ากินเช้าก่อนสี่เย็นสองกูตอนนั้นกูก็เปิดกางเกงในกูดูอยู่นะโอ้โหเฮียแม่งเฮียแม่งเต็มเกงในกูเปลี่ยนเกงในทุกวันกูซื้อเกงใหม่ตลอดอ่ะเพื่อนกูก็กินยาไปสี่เม็ดแรกที่หมอให้มาไม่ถึงชั่วโมงนึงหายมันแสบมากเลยเว้ยมันเยี่ยวแสบจริงๆนะเว้ยไอ้บีไอ้เฮียถ้ามึงฟังกูอยู่นะมึงมารับผิดชอบเลยค่ายากูเฮียแก้ปวดหัวแก้อักเสบอีเฮีย มึงทำกูปวดหัวนะ ไม่ได้หมายถึงหัวนี้นะ ไอ้บีไอ้เฮีย